เฮ้ยเอาดีๆ Garena
นี่ support กันเดอร์ LE ครับ LE ครับ โอ้ยใครอ่ะโอ้ยยาอุ้ย ใครอ่ะ มึงเอาอีกแล้วนะ ไอ้ top 500เนี่ย เราลืมเรียกดวงจากพวกนี้ แป๊บนึง คิมมิดดิเมื่อกี้ อ้าวเหรอ ต้องเป็นคิมมิดเหรอ ไอ้มูเซล่าไม่อยู่ อุ้ย LE +8ได้ไหมล่ะ เฮ้ย อ๋อ โอ้+8 number 7อุ้ย LE บราซิล อุ้ยไข่เนี่ยเฮีย เข้ามาละขุนนะ เอาดีๆนะ LE เฮ้ย ไอ้เฮียบาซ่า 130
It's the motherfucking Eagle Double G.